เพราะเราไม่เป็นเพียงบ้านพักผู้สูงอายุ เราดูแลครอบคลุมทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต จะมีคุณหมอ มีพยาบาล มีผู้ดูแลมืออาชีพ ตลอด 24 ชั่วโมง สวัสดีค่ะ พิกุล หัสดินรัตน์ เป็นผู้จัดการศูนย์โคราชเนอร์ซิ่งโฮม สถานดูแลผู้สูงอายุของโรงพยาบาลราชสีมาฮอสพิทอล เนอร์ซิ่งโฮมเป็นบ้านพักผู้สูงอายุ เป็นสถานที่ดูแลพักฟื้น และให้การช่วยเหลือในการทำกิจวัตรประจำวันแก่ผู้สูงอายุ ผู้ทุพพลภาพ ผู้ป่วยหลังผ่าตัด ผู้ป่วยที่ต้องการพักฟื้นระยะสั้น ผู้ป่วยที่ต้องการพักฟื้นระยะยาว และผู้ป่วยระยะสุดท้าย คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่มาอยู่กับเรา จะมีคุณหมอ มีพยาบาล มีผู้ดูแลมืออาชีพที่ผ่านการอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุโดยตรง มาคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เรามีนักโภชนาการที่ให้ความร่วมมือกับคุณหมอคุณพยาบาล ในการที่คัดสรรเมนูอาหารเพื่อสุขภาพเป็นรายบุคคลเลยค่ะ ด้านสุขภาพกาย เราจะร่วมมือกับคุณหมอและนักกายภาพ ซึ่งนักกายภาพจะมีโปรแกรมดูแลแต่ละท่านตรงกับความต้องการแต่ละโรคและแต่ละบุคคลค่ะ ห้องพักของเราจะแบ่งออกเป็นห้องรวม ห้องแยกโซน หญิง ชาย และห้องพิเศษค่ะ